ด้านการมองเห็นใน
เทศบาลตำบลทับมา จัดโครงการตรวจคัดกรองโรคทางสายตา และแก้ไขความผิดปกติด้านการมองเห็น ให้ประชาชนในพื้นที่ เมื่อวันที่ 15 กันยายน 2568 ที่ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลทับมา ตำบลทับมา อำเภอเมือง จังหวัดระยอง นายสุทินแก้วประถม นายกเทศมนตรีตำบลทับมา เป็นประธานเปิดโครงการตรวจคัดกรองโรคทางสายตา และแก้ไขความผิดปกติด้านการมองเห็นในกลุ่มประชากรตำบลทับมา ประจำปีงบประมาณ 2568 ซึ่งจัดขึ้นโดยศูนย์บริการสาธารณสุข กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลทับมา ภายในงานมีการบรรยายให้ความรู้ โดยทีมจักษุแพทย์ โรงพยาบาลกรุงเทพระยอง และตรวจคัดกรองโรคทางสายตา แก่ประชาชนที่เข้าร่วมจำนวน 120 คน โครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อตรวจสุขภาพสายตา แก่ประชาชน และตรวจคัดกรองโรคทางสายตา โดยจักษุแพทย์ และเพื่อให้ประชาชนมีความรู้ในการดูแลรักษาดวงตาได้อย่างถูกต้องเหมาะสม รวมทั้งเพื่อให้ประชาชนที่มีความผิดปกติทางสายตา ได้รับการแนะนำและการรักษาที่ถูกต้องอีกด้วย